สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกับนิทานกฎแห่งกรรมอีกแล้วนะคะ เรื่องเล่า ในชีวิตจริงของผู้คนมากมายนะคะ ที่จะสะท้อนให้เราได้รับทราบว่า ผลแห่งกรรมนั้นมันมีอยู่จริง และคนผู้ทำนั้นนะคะ ก็จะเป็นผู้ได้รับผลในการกระทำของเขาเอง เหมือนนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่ง เขาได้ไปก่อบาปสร้างเวรเอาไว้ ด้วยการทรมานสัตว์ และสัตว์ตัวนั้นเป็นสัตว์ใหญ่ซะด้วยนะคะน้องๆ ค่ะเราไปฟังกันดูนะคะว่า สัตว์ที่ชายหนุ่มผู้นี้เขาไปทรมานนั้นนะคะ มันเป็นสัตว์อะไร และกรรมนั้นจะส่งผลให้ชายผู้นี้ได้รับอย่างไรบ้าง ไปฟังเรื่องราวของเขากันค่ะ พวกหมอน่ะเขาชอบบอกว่า บ้านผมอ่ะเป็นขี้เหล้าเพราะว่ากรรมพันธุ์ มันก็ใช่ไง รับกรรมต่อๆกันมาก็เพราะพวกบรรพบุรุษนั่นแหละ ที่ไปทำเอาไว้กับ ช้าง หนุ่มใหญ่วัย40ตอนปลาย ได้บอกแก่ศศิ หลังจากที่เธอได้แนะนำตัวเองไปว่าเธอเป็นนิสิตปริญญาโท ซึ่งสนใจที่จะทำวิทยานิพนธ์ ในด้านที่เกี่ยวกับโรคจิตเภท เครียด ซึมเศร้าอะไรทั้งหลายแหล่ และข้อมูลเบื้องต้นที่เธอต้องการมาก ก็ย่อมได้จากการพูดคุยกับผู้ป่วย ที่โรงพยาบาลประสาทแห่งหนึ่ง โดยในที่สุด เธอจึงต้องพาตัวเองเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเธอได้ขออนุญาตตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลได้กำหนดไว้ และก็ยังได้ร่วมเข้ากลุ่ม เพื่อร่วมรับฟังและสังเกตการรักษาผู้ป่วยของทางโรงพยาบาลด้วย บางครั้งเธอก็จะตามพวกอาสาสมัครของโรงพยาบาล ออกไปพบปะเยี่ยมเยียนผู้ป่วย ที่รักษาตัวดีขึ้นในระดับหนึ่ง และสามารถกลับไปอยู่กับครอบครัว เพื่อใช้ชีวิตตามปกติด้วย น่าแปลกใจ ที่ผู้ป่วยโรคทางจิตนี้ส่วนใหญ่ มักจะมีอาการติดเหล้าหรือว่าป่วยด้วยโรคแอลกอฮอลิซึมควบคู่ไปด้วย ผลการศึกษาของหมอมักจะบอกว่า ผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการทางจิตเหล่านี้ มักจะมีเหล้าเป็นตัวกระตุ้น เพราะเมื่อมีอาการเครียดนอนไม่หลับพวกเขาก็มักจะหาทางออกด้วยการดื่มเหล้า เมื่อดื่มบ่อยๆเข้าก็ติดไปโดยปริยาย หรือว่าบางคนที่ติดเหล้าก่อนแล้วจึงมาเกิดอาการประสาทในภายหลังควบคู่กันไป การรักษาจึงมักจะเริ่มต้นด้วยการบำบัด ให้ผู้ป่วยเลิกเหล้าโดยเด็ดขาดให้ได้ก่อน แล้วจึงใช้ยาช่วยรักษาอาการป่วยทางจิต โดยใช้พวกยาคลายเครียด ยานอนหลับเป็นหลัก หนุ่มใหญ่ ที่กำลังคุยกับศศิคนนี้ แกชื่อว่าทัศน์ เป็นคนพื้นเพมาจากภาคเหนือตอนล่าง ที่บ้านค่อนข้างมีฐานะ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี แต่ไม่ได้ประกอบอาชีพ หรือว่ามีกิจการงานอะไรเป็นกิจจลักษณะ นึกอยากจะทำอะไรได้เมื่อไหร่ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตามแต่จะนึกหรือคิดได้ และไม่มีงานชิ้นไหนที่ทำได้นานหรือประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับการมีครอบครัว ที่ไม่ว่าจะเริ่มชีวิตคู่ใหม่สักกี่ครั้ง ก็มักล้มเหลวไม่เป็นท่า เขาแต่งงานมาหลายครั้ง แต่งแล้วก็เลิกร้างไปบ้าง หย่าบ้าง เขาไม่มีลูกจากการแต่งงานกับภรรยาคนไหนเลยสักคนเดียว แต่ผลจากการสำเร็จเทเมาในวัยหนุ่มนั่นเอง ทำให้เขาได้หน่อเนื้อเชื้อไขของตนเองมาหนึ่งคน เป็นเด็กหนุ่มรูปงาม ที่ถอดรูปพ่อออกมาเหมือนดังแคะออกมาจากเบ้าหลอมเดียวกัน แต่มันก็น่าเศร้ายิ่ง ที่ลูกชายคนเดียวของเขา ผู้มีวัยเพียง 23 ปีกำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยอยู่แท้ๆ แต่กลับต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลประสาท เพื่อบำบัดอาการติดเหล้าเช่นเดียวกับพ่อ ความเป็นหนุ่มรูปงามของเขาไม่ได้มีค่าหรือว่าความหมายใดๆอีกเลย เมื่อเขาอยู่ในสภาพเมาไม้เป็นไอ้ขี้เมาเช่นนี้ ลูกผมน่ะเหรอ มันก็สลับกับผมไง มันเข้า ผมออก ผมออก มันเข้า เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว จะให้เราทำไงได้ มันเป็นกรรมนี่คุณ พี่ทัศน์ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า น้องท็อปน่ะติดเหล้าเพราะอะไร ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นกรรม อ้าวแล้วน้องเขาเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ ใจจริงอ่ะเขาอยากเลิกดื่มหรือเปล่า หนุ่มใหญ่ได้หันมาจ้องหน้าคนถามอย่างดุดัน จนศศิคิดว่า ตนเองคงต้องเปลี่ยนท่าทีและคำถามสมัย เพราะเท่าที่เขาไว้ใจและยอมให้เธอพูดคุยด้วย หลังจากที่เพียรตามตื้อมาหลายเดือนแล้ว คนติดเหล้าอย่างพวกผมเนี่ยนะ จริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้อยากจะกินมันนักหรอกนะมันเบื่อมากคิดฆ่าตัวตายก็หลายหน มันไร้ค่ามันสิ้นหวังมันเบื่อชีวิตเบื่อ จนไม่รู้จะบรรยายยังไงได้ถูกแล้วนะ ไม่ได้ติดเหล้าแล้วมาโทษเวรโทษกรรมหรอกนะคุณ แต่ถ้าจะพูดให้คุณเข้าใจ ก็พูดได้ไม่เหมือนใจอยากจะพูดหรอกนะ ใครไม่มาเป็นผมอ่ะก็ไม่มีวันรู้หรอกนะ แต่ผมน่ะเข้าใจลูกผมดีเราเข้าใจกันแต่ช่วยกันไม่ได้เท่านั้น ไม่เป็นแรงใจให้กันและกันหรือคะ เขาจ้องหน้าศศิดุดันกว่าเดิม จนเธอแทบจะกัดลิ้นตัวเองให้ขาดไปเลย ด้วยความที่ชอบถามคำถามอะไรโง่ๆแบบนั้นมันไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่เข้าท่าเอาเสียเลย แต่ในชีวิตก็เพิ่งได้เข้ามาใกล้ชิดกับผู้ป่วยแบบนี้ ไม่รู้จริงๆว่ามันจะยากขนาดนี้ หญิงสาวนึกถอดใจ แล้วก็อยากกลับไปหาหัวข้อใหม่เพื่อทำวิทยานิพนธ์ใหม่ ถ้าจะดีกว่านี้ ผมช่วยเหลือตัวเองยังช่วยไม่ได้แล้วแล้วจะไปช่วยเหลือใครเขาได้ล่ะ แล้วคนบ้านผมน่ะก็เป็นแบบนี้กันหมดศศิพอทราบจากแฟ้มประวัติของเขา ที่เธอขอจากโรงพยาบาลเป็นกรณีพิเศษเพื่อมาศึกษาครอบครัวนี้ผู้ชายคนนี้แล้วว่า ทั้งพ่อเขาป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมอายุจนจะ100 ปีแต่ร่างกายแข็งแรงดีมาก เพียงแต่ว่าความทรงจำและความมีสติเหมือนคนปกติเท่านั้นที่หายไป คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ผมกลัวที่สุด ผมน่ะกลัวว่าจะอายุยืนเหมือนกับพ่อผมไง พี่ๆน้องๆของเขาเป็นผู้ชายทั้งหมด และทุกคนก็ติดเหล้าไม่มีครอบครัวไหนสมประกอบเลยสักครอบครัวเดียว เช่นเดียวกับรุ่นลูกๆที่ไม่เป็นโลเป็นพายสักคน นอกจากพากันกินเหล้าหามรุ่งหามค่ำเข้าออกโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่น เวลามีใครบำบัดแล้วจากโรงพยาบาล เมื่อดีขึ้นแล้วก็จะถึงเวรพาพี่น้องบ้าง ลูกหลานบ้างหิ้วปีกกันเข้าบำบัดอาการ พอคนเหล่านั้นดีขึ้น คนที่ออกมาก่อน ก็จะหวนไปติดเหล้าอีก มันเป็นวงจรชีวิตที่น่าเวทนาจริงๆ เรามีความทุกข์ทางจิตใจกันทั้งนั้นแหละ เห็นกินเหล้าหัวเราะเฮฮาก็ใช่ว่าจะมีความสุขนะ คนดีๆเขาไม่มากินเหล้าจนเป็นบ้าอย่างนี้กันหรอกคุณ แต่ละคนน่ะเริ่มติดเหล้ากันตั้งแต่อายุยังน้อยทั้งนั้นเลยนะคะ เขาผงกหัวรับ ศศิก้มดูในแฟ้ม และรู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่งว่า ตัวเองได้สิทธิพิเศษอย่างไม่คาดฝัน เพราะว่าปกติ การเข้าถึงคนไข้เหล่านี้ยากมาก เพื่อนบางคนยังหากรณีศึกษาเลยไม่ได้แม้สักคนส่วนเธอเองหลังจากเที่ยวเข้าเที่ยวออกที่โรงพยาบาลนี้หลายรอบกว่าจะผ่านขั้นตอนต่างๆได้ ก็ยุ่งมากจนเกือบจะท้อไปเป็นพักๆจนจะหมดหวังอยู่แล้ว ทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่า มีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นแล้วระดับหนึ่งยอมให้เธอเก็บข้อมูลจากเขาได้ ผมก็ไม่รู้นะ ว่าคุณจะได้ข้อมูลอะไรจากผมหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณรู้และคนภายนอกได้รู้มันไม่ใช่คำแก้ตัว ไม่ใช่เรื่องของคนที่เสียสติไปแล้วแต่ผมอยากจะบอกให้คนรู้ เรื่องเวรกรรมน่ะ มันมีจริงก็เท่านั้นแหละ อ๋อเหรอคะ พี่ช่วยเล่าเรื่องกรรมเนี้ยให้ดิฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ บ้านผมเนี่ยนะ เลี้ยงช้างมาหลายชั่วโคตรแล้วล่ะ รุ่นทวดผมก็ไม่ได้เลี้ยงช้างแบบธรรมดานะ แต่เป็นระดับเจ้าของแล้วสมัยรุ่นเพียดเราก็ไปไล่จับเอาลูกช้างป่ามาฝึกเอง แต่มารุ่นทวดรุ่นปู่อ่ะเราก็ไปรับซื้อช้างป่ามา แล้วก็เอามาฝึกเอง ฝึกช้างต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ ก็ทำทุกอย่างนั่นแหละเอาไปลากซุงบ้าง ฝึกให้มันทำอะไรบ้างคะ ก็ทุกอย่างแหละเอาไปลากซุงบ้างเอาไปเล่นละครเก็บสตางค์บ้าง มารุ่นหลังเนี่ยนะ ก็เอามันไปเป็นช้างเร่ร่อนในเมือง แต่เราน่ะเลิกไปได้สัก20 ปีแล้วมั้ง ขายไปหมดเลย ตั้งแต่พ่อเริ่มสมองเสื่อม เนี่ยก็ไม่มีคนดูแลมันแล้วล่ะ สมัยนั้นน่ะมีช้างเยอะไหมคะ สสิถามคำถามที่ไม่อยากรู้เท่าไหร่นัก แต่เมื่อเห็นเขาอยากเล่า ก็ปล่อยให้เขาเล่าๆไป เผื่อว่าเขาอาจจะพูดอะไรดีๆถัดจากเรื่องช้างนั้น ให้ตายเถอะ อยากจะถามเรื่องคนมากกว่า แต่แกดันอยากมาเล่าเรื่องช้างเสียได้ ก็เยอะนะ ที่บ้านผมนะมีควานช้างเยอะแยะไปหมด พวกเนี้ยเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ ก็เอามาฝึก ตายไปก็เยอะ โดนช้างมันเหยียบเอาอะ เอ้าทำไมล่ะคะ ก็ไปทำมันเยอะๆไง ช้างมันก็กระทืบเอาบ้างเอางาแทงบ้าง และพวกนั้นน่ะมันเป็นสัตว์ป่านะ ถ้าเราไม่โหดใส่มันก่อนน่ะมันก็จะโหดใส่เรา คนต้องทำให้มันกลัวมากที่สุดมันถึงจะเปลี่ยนนิสัยช้างได้ แต่ครอบครัวพี่อ่ะไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่ะก็ยังไม่มีใครตายหรอกนะ แต่มาถึงตอนผม ผมก็คิดว่าพวกเราน่ะก็น่าจะมีใครโดนมันเหยียบเอาบ้างก็ดี ตายตายไปซะบ้าง จะได้ไม่ต้องมีลูกหลานให้มารับกรรมแบบเนี้ย มันแย่มากเลยใช่ไหมคะ แย่สิ อย่างพวกไปจับลูกช้างป่ามาได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคุณ แม่มันนะหวง ยิ่งถ้าลูกมันยังกินนมอยู่ด้วยแล้วอ่ะ แม่มันจะหวงสุดใจเลยแหละ ถ้าจะคล้องเอาลูกมันมาก็จะต้องฆ่าแม่มันให้ได้ก่อน จะเอามันมาทั้งแม่ทั้งลูกเป็นไปไม่ได้หรอกคุณ ถ้ามีแม่มาด้วยอ่ะก็จะฝึกมันไม่ได้ มันไม่เป็นอันเรียน มันไม่กลัวคนหรอกนะคุณ เพราะว่าแม่ลูกอ่ะมันจะผูกพันกันมาก ถ้าเอาแต่ลูกมันมาแม่ช้างไม่ตาย หากแม่มันได้ยินเสียงลูกมันถูกทรมาน หรือว่ามาเห็นคนไปทำร้ายลูกมันมากๆอ่ะ มันก็จะตามมาเหยียบเอาเท่านั้นเอง จะเอาลูกมันมาได้อ่ะก็ต้องฆ่าแม่มันเสียก่อน สายตาของเขามีแววโศกสลด แดงกล่ำเมื่อพูดถึงตอนนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พวกต้นตระกูลผมอ่ะ เขาไปพรากลูกพรากแม่มันมาสักกี่คู่แล้ว พวกผมอ่ะถึงไม่มีแม่กันสักคน ถ้าแม่ไม่ตายก็แม่ทิ้ง เหมือนลูกผมเนี่ยนะ แม่มันน่ะเปิดตูดหนีไปตอนที่มันยังแดงๆอยู่เลย ส่วนพวกผมอ่ะแม่ก็ตายทิ้งไปตั้งแต่อายุไม่ถึงขวบ สสิเริ่มบันทึก และคิดว่าการขาดแม่ในวัยเด็ก น่าจะเป็นเหตุผลใหญ่อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้พวกเขาต้องหันมาพึ่งเหล้าในที่สุด สงสัยนิดนึงค่ะ ถ้าที่บ้านพี่เลี้ยงช้างไว้เยอะแล้วอะ ทำไมจะต้องไปจับลูกช้างป่ามาอีกล่ะคะ อ้าวก็เราทำการค้าช้างนี่นา กว่าช้างที่เลี้ยงไว้จะตกลูกอะ มันก็ไม่พอต่อความต้องการของตลาดหรอกนะคุณ แล้วราคามันก็ดีมาก ก็ต้องออกไปล่าตามป่า สมัยก่อนโน้นนะ ล่าในประเทศเราเนี่ยสบายเลย แต่พอเขาประกาศปิดป่า เราก็ต้องนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน บ้านผมอ่ะอยู่แนวชายแดน อย่างที่คุณรู้อ่ะ รุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ย มีใบสั่งเท่าไหร่ ก็จะหาให้เขาได้ไม่อั้นเลย แต่มันจะไปเสียเวลาช่วงที่ฝึกให้มันเชื่องนี่แหละ ฝึกนานไหมคะ ก็เป็นปี เราต้องเอามันมาฝึกจริงๆ ก็ต้องเรียกว่าเอามันมาทรมานมากกว่า ทำให้มันเจ็บมันปวดที่สุดอ่ะ เพื่อให้มันลืมแม่มัน ให้ลืมป่า แล้วก็ต้องทำให้มันกลัวเราให้ได้ บางเชือกอะนะ มันก็บ้าไปเลย ช้างเสียสติอ่ะ ช้างบางเชือกมันก็ทนไม่ไหวนะ ล้มตายไปเลยเยอะแยะ พวกนี้ถ้าไปทำมากๆ มันก็จะรับไม่ได้ เห็นมันตัวโตเป็นยักษ์แบบนี้นะ ลูกช้างอ่ะ หัวใจมันก็เหมือนเด็กนั่นแหละคุณ สสิฟังแล้ว เธอก็เศร้าไปเลย เพราะเธอก็รัก แล้วก็สงสารช้างมากอยู่พอดู เพราะว่ามันเป็นสัตว์โลกที่น่ารักมาก คุณเคยเห็นตะขอที่พวกคนเลี้ยงช้างมันใช้ไหมล่ะ สสิพยักหน้า นั่นแหละ มันกลัวที่สุดนะ ตอนเด็กๆอ่ะ พวกมันจะต้องถูกตะขอเนี่ยสับไปที่หัว ที่ข้างหูอ่ะ สับไปแรงๆจนเลือดอาบ ทำให้มันลืม ให้มันเจ็บ แล้วก็ให้มันกลัว บางทีอ่ะมันทนเจ็บไม่ได้มันก็ตาย ช้างเนี่ยนะ จุดอ่อนมันมีแค่ที่ข้างหู นอกนั้นน่ะอะไรก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย เพราะว่าหนังมันจะหนามาก เวลาฝึกก็จะปักตะขอลงไปปึ๊กปึ๊ก พูดคำสั่ง สั่งมันซ้ำๆ จนกว่ามันจะจำได้ว่า ถ้ามันไม่ทำอ่ะ มันก็จะเจ็บตัว มันถึงได้กลัวตะขอนักหนาไง ควานช้างบางคนนะ อย่าได้เผลอทิ้งตะขอเชียวนะมันจะเอาตายเลยล่ะ ที่บ้านนะผมเห็นกับตามาแล้ว ควานช้างนั่งหลังมันอยู่ทำตะขอหลุดมือ รู้ไหมล่ะมันเอางวงกระชากลงมาจากหลังแล้วก็กระทืบซะเละเลยคงจะขอเอาคืนมั่งนั่นแหละแถวบ้านผมอ่ะผมเห็นกับตาเลยนะ ควานช้างน่ะนั่งอยู่หลังมัน อยู่ๆอ่ะดันทำตะขอหลุดมือ รู้ไหมล่ะ ช้างน่ะมันเอางวงกระชากลงมาจากหลังเลยนะแล้วก็กระทืบซะเละเลย มันคงขอเอาคืนมั่งอ่ะ เขาพูดด้วยอารมณ์ที่สะใจมากกว่าจะสงสารควานช้าง สมัยนี้ก็เถอะนะ ที่มันชอบพูดกันว่าช้างฉลาดอย่างโน้นอย่างนี้ ไปดูความจริงเถอะมันฉลาดเพราะว่าตะขอทั้งนั้นแหละ ยิ่งถ้าเป็นช้างที่เอามาจากป่ามันผ่านการทารุณกรรมมาทั้งนั้น คุณเคยซื้อกล้วยอ้อยเลี้ยงพวกช้างเร่ร่อนบ้างหรือเปล่าล่ะ เขาได้หันมาถาม ศศิจึงผงกหัวอีกครั้ง นั่นแหละ เท่ากับว่าคุณน่ะ เป็นส่วนหนึ่งในการทรมานมันเลยนะ ที่มันเอามาเดินเดินนั่นน่ะช้างป่าทั้งนั้นเลย พวกซื้อเอามาสวมรอยช้างบ้าน กฎหมายอะไรก็แก้ไขไม่ได้หรอกนะคนขี้โกงมักได้มันเยอะ และพวกควานช้างที่เห็นเดินตามต้อยๆนั้นน่ะนะ เป็นลูกจ้างรายวันบ้าง บางรายก็เช่าช้างมาเดิน ส่วนเจ้าของช้าง มันก็ปรีเปรมรับทรัพย์หน่อๆอยู่ที่บ้านโน้น คนพวกเนี้ยแค่มีตะขอทำให้ช้างกลัว มันก็หากินได้แล้วผมรู้มาหมดแหละ สมัยก่อนเยอะกว่านี้อีกนะอาศัยคนใจอ่อนซื้อของให้มันกินสงสารมัน คนไทยบางคนบางพวกอ่ะก็ชอบถือเคล็ดว่าได้เดินลอดท้องช้างจะดีพวกนี้มันก็เอาช้างมาทำมาหากินได้ หนูก็เคยซื้อกล้วยซื้ออ้อยให้มันกินนะคะ แต่เห็นเพื่อนบอกว่าช้างพวกนั้นน่ะมันไม่ได้กินไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหนูก็เลยเลิกซื้อและเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาเอาจริงนะคะก็เลยไม่ค่อยเห็นมันมาเดินในเมืองกันแล้วแต่ก็ยังพอมีอยู่ คุณรู้ไหม ซื้อให้มันไปนะช้างมันไม่ได้กินจริงๆหรอกนะ ที่มันเดินขายกันนั่นน่ะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่กล้วยหรือถ้าเป็นกล้วยก็เป็นกล้วยดิบ คุณเคยเห็นช้างมันกินกับตาหรือเปล่าล่ะ ศศิส่ายหน้า นั่นแหละมันฝึกให้ช้างอมของเอาไว้ที่กระพุ้งแก้มไงพอลับตาคนมันก็จะเอาตะขอสับข้างหูให้ช้างมันคายออกมา แล้วมันก็เอาอ้อยเป็นท่อนๆนั่นน่ะไปล้างแล้วก็ออกมาเดินขายใหม่ พวกโง่ๆก็ไม่รู้ก็ซื้อให้ช้างโอ้ยสงสารช้างโอ้ยได้บุญนั่นแหละเหมือนกำลังทำบาปชัดๆตายจริง เห็นไหมเล่าคนทำกรรมกับช้างอ่ะมันตั้งกี่ทอด แล้วใครกรรมหนักที่สุดก็คนที่ออกเงินให้ไปจับมาฝึกนั่นแหละ กรรมถึงเข้าตัวพวกผมกันทั่วหน้าไง เราน่ะไม่ได้เจ็บทางกายกันหรอกนะคุณ แต่มันทุกข์ทรมานอยู่ในหัวใจ เนี่ยคุณคงไม่รู้หรอกว่า คำว่าไอ้ขี้เหล้าน่ะมันทำให้พวกเราบาดเจ็บปางตายยังไง เวลาที่เราไม่มีสติก็คือเวลาที่เราอยากมีชีวิตอยู่ในโลกเพราะว่าเราจำอะไรไม่ได้ มันก็คงจะเหมือนช้างนั่นแหละ มันเจ็บปวดมันทุกข์ทรมานแสนสาหัสขนาดไหน ตลอดชีวิตเนี่ยมันต้องอยู่กับตะขอกลัวตะขอมากกว่าสิ่งใดในโลก แล้วน้องท็อปลูกชายของพี่อ่ะเขารู้ไหมคะว่าที่บ้านเลี้ยงช้างอ่ะ โอ้ยเขาเกิดไม่ทันหรอกนะคุณแต่เขาได้ยินคนพูดถึงปู่เขาว่าเวลาหลงๆก็จะเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ หรือว่าบางวันน่ะ ก็ยังเห็นภาพแม่ช้างไล่กระทืบเอาวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลาน ทรมานแต่ก็ไม่ตายสักที อยู่แต่กับภาพเห็นลูกช้างกรีดร้องเห็นมันถูกตะขอสับเลือดอาบ สสิทำสีหน้าสยดสยองแต่คนเล่าก็ยังเล่าต่อ ถ้าเราได้ลูกช้างมาแล้วนะก็จะไปขังมันไว้ในคอกแคบๆจนมันขยับไม่ได้แล้วก็จะรุมตีตามแข้งขามันนะ เอาตะขอสับมัน ไล่วิญญาณความเป็นสัตว์ป่าออกจากตัวมันให้มันเชื่อง ให้มันเชื่อเราแล้วก็ให้มันกลัวขังมันไว้อย่างนั้นน่ะไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำ ตอนผมยังเป็นเด็กน่ะนอนฟังเสียงลูกช้างร้องหาแม่มัน มันร้องเพราะว่าเจ็บปวดทรมานเป็นเดือนๆมันคงเหมือนตอนที่ผมเจ็บปวดเพราะว่าหิวข้าวหิวน้ำเวลาติดเหล้าเป็นที่สุดแสนหิวแสนทรมาน แต่ก็ไม่มีสติพอที่จะหากินเองกินได้ก็แต่เหล้ากินให้มันลืมทุกอย่างหรือไม่ก็ให้มันหมดสติ หรือถ้าจะให้มันตายไปเลยก็ยิ่งดี นายทัศน์หยุดกลืนน้ำลายเพ่งมองไปข้างหน้าแล้วก็เล่าต่อ พี่ชายผมอ่ะ เคยกินเหล้าจนจะให้ตัวเองตายแต่มันก็ไม่ถึงที่ตายสักที อยากตายแต่ทำไม่ได้ ทรมานมากๆก็ฆ่าตัวตายไปเหมือนอาของผมเหมือนลุงของผมนั้นก็ยิ่งดีแต่พอเราจะทำเมื่อไหร่ ก็จะมีคนช่วยไว้ได้ทุกครั้ง มันเหมือนเรายังทรมานไม่พอหรือว่าใช้กรรมยังไม่หมด ก็จะต้องกินเหล้าต้องเข้าโรงพยาบาลบำบัด เวลาคลั่งก็จะถูกเขามัด ถูกเขาซ้อม ถูกจำกัดอิสรภาพทุกๆอย่างจนกว่าจะมีสติกลับคืนมาทีละนิดทีละนิดพี่คิดว่าที่ต้องทำแบบนี้ มันเป็นเพราะว่ากรรมที่ทำไว้กับช้างหรือคะ ใช่ คุณไปดูสิมันมีประวัติขี้เหล้าคนไหนบ้างที่จะต้องเป็นขี้เหล้ากันทั้งตระกูลน่ะหรือว่าทั้งโคตรแบบพวกเราอ่ะ และพวกที่กินเหล้าติดเหล้าเนี่ยนะไม่ได้ติดเพราะว่าอยากติดอยากกินเลยสักคน ทุกคนเนี่ยอยากหายอยากได้รับการยอมรับ อยากมีหน้ามีตาอยากได้ชีวิตของตัวเองคืนกันทั้งนั้นแหละแต่เราทำไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรล่ะ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรของเราที่คงเป็นช้างทั้งนั้นแหละเขาไม่ยอม มันก็ไม่มีวันนั้น แต่พี่ทัศน์ก็จะต้องมีความเชื่อด้วยนะคะ ว่าสักวันจะต้องหาย และก็จะต้องกลับไปเป็นเหมือนคนปกติได้อีกครั้งอ่ะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ชีวิตผมอ่ะ เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลนี่กี่ครั้งแล้ว มันมีแต่เบื่อ มีแต่อยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอดไปทั้งนั้น แต่เมื่อมาคิดได้ว่า พวกผมไปทำกับช้างไว้เยอะ เงินที่ผมใช้จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ผมเกิดมา มันก็เป็นเงินที่ได้จากความทุกข์ทรมานของพวกมันทั้งนั้น บ้านที่อยู่ ข้าวที่กิน เสื้อผ้าที่ใส่ ก็จะได้มาจากความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสของพวกมัน ผมก็ต้องทรมานต่อไป เพื่อชดใช้กับความผิดที่ได้ทำไว้อย่างมหันต์ สักวันนะ ถ้าพวกช้างมันเห็นว่าผมเจ็บปวดมากพอแล้ว มันก็คงจะอาภัยให้ แล้วก็อาจจะอโหสิกรรมให้ในวันนั้น แต่มันก็คงเป็นวันที่ผมคงจะหมดเวรหมดกรรม และเขาก็คงจะปล่อยให้ผมได้ตาย หนูเห็นใจพี่นะคะ หนูว่าสักวันน่ะ พี่จะต้องผ่านมันไปได้ค่ะ หนูเอาใจช่วยนะคะ คุณไม่ต้องมาเห็นใจผมหรอกนะ ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากกับชีวิตนักหรอก ขอแค่ให้คุณเอาเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเนี้ย ไปบอกต่อพวกเพื่อน พวกญาติพี่น้องของคุณน่ะ ให้คนอื่นเขารู้ ยิ่งกว้างออกไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี คนไทยอยากจะได้ตาสว่าง หายโง่ เลิกเอาเงินซื้ออ้อยซื้อกล้วยให้ช้างเร่ร่อนสักที แล้วถ้าคนที่มันยังมีอาชีพนี้อยู่ แต่ยังไม่ทันได้รับกรรมอ่ะ ถ้ามันได้ยินได้ฟัง มันก็จะได้รู้บ้าง มันอาจจะกลัวบาปกลัวกรรมบ้าง ถ้าไม่ตกถึงตัวมันเอง ก็ตกที่ลูกหลานเผ่าวงตระกูลของมันนี่แหละ จะต้องได้รับกรรม ช้างอ่ะมันเป็นสัตว์ใหญ่ มันพูดไม่ได้ แต่มันแช่งได้นะ ใครทำมันเจ็บมันรู้ แต่พอเวลามันเอาคืนน่ะ มันไม่ธรรมดานักหรอกคุณ จริงค่ะ หนูเห็นด้วยกับพี่เลยนะเนี่ย หมดเวลาเยี่ยมแล้วนะ ผมไปละ แล้วคุณก็ไม่ต้องมาขอนัดเยี่ยมผมอีกแล้วล่ะ อะไรที่ผมอยากจะพูด ผมก็พูดไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปกวนลูกผมอีกนะ อะไรที่เขาอยากจะพูดอ่ะ มันก็คงเหมือนผมนี่แหละ โชคดีคุณ เขาลุกขึ้น กระชับกางเกงผู้ป่วยให้แน่นเข้า แล้วก็เดินเซนิดๆจากไป ในขณะที่สัตสิถอนหายใจเข้าออกอยู่หลายรอบ รู้สึกว่างานข้างหน้าที่ตัวเองจะต้องฟันฝ่าไป เพื่อให้วิทยานิพนธ์เรื่องนี้สำเร็จ จนกระทั่งทำให้ตัวเองจบการศึกษาได้นั้น ช่างเป็นเรื่องใหญ่เสียจริงๆ หรือว่ามันถึงคราวที่จะต้องไปหาหัวข้อเรื่องใหม่ ที่ว่าด้วยเรื่องกรรม หรือเรื่องช้างไทย มันคงจะดีกว่า แต่เรื่องที่ได้รู้จากชายชื่อว่าทัดนี้ และได้ชื่อว่าเป็นขี้เหล้าตัวยงคนนี้ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะ สติคงจะไม่มีวันที่จะลืมถ่ายทอดเรื่องการทรมานช้างให้คนอื่นๆได้ฟังเป็นแน่ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริงๆ เรื่องที่ได้ฟังจริงๆจากเจ้าตัว ที่ได้รับกรรมจากการทรมานช้าง ย่อมยืนยันถึงความจริงของบาปกรรมได้อย่างแน่นอน ค่ะจบแล้วนะคะเรื่องราวประสบการณ์กรรมของชายที่มีชื่อว่าทัศน์และครอบครัวของเขาได้รับนั่นเองนะคะ ซึ่งนิทานกฎแห่งกรรมเรื่องนี้นะคะก็คงจะสอนให้น้องๆมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ร่วมโลกนั่นเองนะคะ อย่าไปทำอะไรเขาเลยนะคะเขาเป็นช้างเป็นสัตว์ก็จริงแต่เขามีชีวิตรู้จักเจ็บรู้จักปวดเหมือนเรานะคะ ค่ะและยิ่งตอนที่ลูกช้างจะต้องจากแม่ของเขาด้วยนะคะเขาน่าสงสารจริงๆ
นาทีกัมมะสมังพลังแน่ใจ ไม่มีอิทธิพลใดใหญ่กว่ากรรมที่ทำที่ก่อ ทำชั่วทำดีทำได้ไม่มีรีรอครั้นทำเสร็จสิ้นแล้วหนออำนาจกรรมรอบังคับเรา
ค่ะวันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมหมดอีกแล้วนะคะขอขอบพระคุณในการติดตามรับฟังด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในวันต่อไปนะคะเราก็จะคัดสรรเรื่องราวของนิทานกฎแห่งกรรมมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังและน้องๆอีกนะคะค่ะก็หวังว่านิทานกฎแห่งกรรมที่เราได้นำเสนอไปทุกๆวันนั้น คงจะสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับคุณผู้ฟังนะคะแต่ข้อคิดคติเตือนใจในนิทานนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่จะปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีในอนาคตนั่นเองค่ะ
เต็มที่
นิทานกฎแห่งกรรมลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
กรรมยังไม่ มาส่งผล